สวัสดีครับ จากช่อง Accessory to Car นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปลั๊กไฟ HONDA สำหรับวิทยุเดิม รถตั้งแต่ปี 2005 ถึงปี 2011 นะครับ มีปลั๊กแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ที่เสียบกับวิทยุเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ช่างบางคนเนี่ยตัดออกให้เหลือเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็จะไปเสียบกับหัววิทยุเดิมไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาหาซื้อเป็นหัวแบบนี้เพื่อไปจ้ำนะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าบางท่านซื้อวิทยุมา แล้วคือไม่มีปลั๊ก คือจะไปฟังในบ้าน ก็ต้องซื้อหัวแบบนี้เช่นกันนะครับ เพื่อไปต่อเป็นไฟเลี้ยง แล้วก็เป็นสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแต่ละเส้นนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ สีเหลืองนี่คือเส้นแบตเตอรี่นะครับสำหรับไฟเลี้ยงวิทยุนะครับ ส่วนสีดำนี่นะครับ เป็นกราวนะครับ ส่วนสีม่วงทั้งเป็นแถบดำและก็ม่วงล้วนเนี่ยจะเป็นต่อกับลำโพงไฟเลี้ยงหลังขวานะครับ ส่วนสีเทาก็จะเป็นไฟเลี้ยงลำโพงหน้าขวานะครับ ส่วนสีแดงก็คือจะเป็นไฟ AC นะครับ ส่วนสีเขียว คาดดำและสีเขียวล้วน ก็จะเป็นไฟเลี้ยงลำโพงหลังซ้ายนะครับ ส่วนสีขาวล้วนและสีขาวคาดดำก็จะเป็นไฟเลี้ยงลำโพงด้านหน้าซ้ายนะครับ ส่วนสีส้มจะเป็น dimmer นะครับ หรือไฟสำหรับเป็นหรี่ตอนที่เราปรับไฟเนี่ย ปรับไฟในรถเนี่ยวิทยุไฟก็จะหรี่ลงนะครับทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงถ้าสนใจสินค้าหรือจะสั่งซื้อ ยังไงช่วยกดติดตามและ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ